ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับมื้อนี้เป็นวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 เนาะค่ะเนาะ เป็นวันสุดท้ายของเดือนกรกฎานะคะ มื้ออื่นเทิงหวยไทยเทิงหวยลาวออกนะคะท่านผู้ชมค่ะ หลายท่านหลายคนก็ใจวี่ใจวอน อยากถืกเลข แอดก็คือกัน แอดก็อยากเห็นท่านผู้ชมถืกเลขมีโชคคือกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของแอดนะคะ มาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะ 2 กับ 8 8 ชน 2 ก็ชน แต่ว่า 8 ชนหลายกว่า 2 ตัวเลขที่แอดจับคู่ให้ แอดได้นำเสนอไปแล้วเนาะค่ะเนาะ หลายสำนักก็ได้นำเสนอไปแล้ว หลายสำนักนำเสนอไปแล้ว ที่สำคัญ ที่สำคัญค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อคืนนี้ สองมื้อแล้วเด้ วันจันทร์ วันพุธ ตัวเลขแนวทางของน้องสายบุญนะ เข้ามาทั้ง 2 วัน วันแรกวันจันทร์ก็เข้าบนเข้าล่าง มื้อคืนนี้เข้าบน 72 ตรงๆ แอดฮู้จักทางแล้วว่าแอดจะตัดจั่งใด เพราะว่าตัวเลขของเขาน่ะมาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ แต่มันเยอะ มันเยอะ แอดก็เลยมาพิจารณาแล้ว แอดฮู้จักทาง ฮู้จักวิธีการตัดแล้ว ถ้าผู้ใดอยากมีโชคกับแอดก็ถ่าแอดเด้อ มื้ออื่นเขาจะส่งมาแอดประมาณ 4 โมง 4 โมงกว่านี่ล่ะ แล้วก็แอดเดี๋ยวจะหาวิธีตัด มีวิธี บ่แม่นหาวิธี มีวิธีแล้วในการที่จะตัดตัวเลขแนวทาง เพราะว่ามีคนหนึ่งเพิ่นอยากได้ตัวเลขแนวทางกับแอด แอดก็ส่งให้ เพิ่นบอกว่า โอ้ย ซื้อบ่ไหวเจ๊นาง เพราะว่ามันหลายโต มันหลายโตนะคะ แอดไปพิจารณาแล้ว เลขเขาแม่นจริง ชั่วโมงประมาณ 19 นาฬิกากว่า เขาได้มาอีก มี 76 72 96 92 อันนี้คือชุดล่าเลย เฮาสิได้เอาวิธีใดที่สิได้กับตัวเลขกับเขาแค่นั้นเอง เพราะว่าแนวทางที่ได้มานี่ คนเป็นเจ้าของแนวทาง เขาได้ทุกจันทร์พุธศุกร์ ยิ่งวันศุกร์นี่เป็นมื้อที่เขาได้เต็มๆ พร้อม เขาบอกว่าจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะ อันนี้เฮาเว้าเมาะๆ แมะๆ ที่แอดมานำเสนอ เพราะว่าแอดอยากให้พ่อแม่พี่น้องเฮามีโชคนำกัน เพราะว่าเฮาจะได้มีเงินไปเฮ็ดบุญ ทำบุญทำทานเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ผู้ใดเบี้ยน้อยหอยน้อยก็ได้กินได้ใช้ในชีวิตประจำวัน ผู้ใดมีเวลาได้ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็ได้มีเงินเฮ็ดบุญเฮ็ดทานไปนะคะ ที่สำคัญผู้ใดงบน้อย แอดก็เลยอยากหาวิธีตัดตัวเลขแนวทางลง คือตัดลงไปแล้วถูกไง ประมาณนี้นะคะ ตัดแล้วถูกประมาณนี้ ตอนนี้นะเฮ็ดชุดสองโตกับสามโตไว้แล้ว มื้อคืนนี้ชุดสองโตกับสามโต เพราะว่าลาวนี่มันบ่แน่นอนเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อคืนนี้แอด เลขมันมาสองโตเนาะ 1 กับ 2 แอดเอาแต่ 1 มัน 2 มา เพราะฉะนั้นมื้ออื่นนี่เอาทั้งสองเลย สาเหตุที่เอาตั้งแต่ 1 มื้อคืนนี่ เพราะว่ามันเคยมาหลักเดียว มันเคยมาตัวเดียว หวยมันมาสองตัว แอดดึงมาตัวเดียว มันจะมาอย่างนี้ประจำ มาตั้งแต่ 0 0 มา 4 4 มา 2 มื้อคืนนี่ 1 มันจะมีสองตัว ถ้าสมมุติว่า 1 มื้อคืนคือมี 1 กับ 2 สิประมาณนี้ แอดก็เลยดึงมาแค่ตัวหนึ่ง พอดึงมาแค่ตัวหนึ่ง พลาดเป้าเลย ตัวเลขแนวทางน่ะ เห็นแอด <coughs> ท่านผู้ชมเห็นบ่ คลิปที่แอดลงอันชุดสองตัวสามตัวนะ มันจะมี 17 18 ด้วย ถ้าแอดเอา 2 มาใส่ก็คือจับคู่ 27 28 แล้วก็เลขชุดสามตัวก็เข้า สิประมาณนี้ ที่มาเว้า บ่แม่นมาเว้าเลขออกแล้วจั่งมาเว้าเจ๊นาง บ่แม่น มาเว้าสู่ฟัง เพราะว่าเที่ยวต่อไปแอดอยากนำเสนอ แอดอยากเอาตัวเลขแนวทางมาเฮ็ด ให้ท่านผู้ชมได้มีโชคนำกัน บ่แม่นหยังเด้ ให้มีโชคนำกันนะคะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคน ที่ติดตามเจ๊นางมาตลอด เจ๊นางสิพยายามพัฒนาไปเรื่อยๆ คือพยายามหม่องใดแม่นสิพยายามหามาให้ สิพยายามอยากให้ท่านผู้ชมถูก และถูกแบบไม่เยอะตัว คือน้อยตัวประมาณนี้ เอาน้อยๆ ตัว คำว่าน้อยๆ ตัว น้อยแล้วถืกพร้อม อิหยังจั่งซี้นะคะ น้อยพร้อมถืกพร้อม ก็เลยสิพยายามเอาตัวเลขแนวทางที่แม่นๆ ที่ชัวร์ๆ มาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคน มื้ออื่น ถ้าเป็นไปได้ประมาณ 4 โมงกว่าๆ น้องเขาจะส่งมาให้ และแอดก็จะมานั่งวิเคราะห์พิจารณา แล้วก็จั่งสิลงคลิปหรือบ่ เอ้ย บางทีอาจจะบ่ลงคลิป อาจจะลงในกลุ่มเอา อาจจะลงในกลุ่มเอา เพราะว่าบ่อยากให้มันดังไง สาเหตุไม่อยากให้ดัง สาเหตุบ่อยากให้ดังนะคะ ลงในกลุ่มเอา เพราะฉะนั้นผู้ใดสนใจก็จั่งโทรมาหาแอดเอาเนาะค่ะเนาะ 0832496541 นะคะ จั่งโทรมาหาแอดเอานะคะ แอดสิเว้าให้ฟัง <coughs> แอดจะเว้าให้ท่านผู้ชมได้ส่งข่าว ส่งข่าวส่งข้อมูลให้รู้ในช่อง YouTube แต่ตัวเลขแนวทาง จะลงในกลุ่มเฉพาะอีกต่างหาก เพราะว่าตัวเลขแนวทางนี้เขาบ่ได้ให้ไผง่ายๆ เขาไม่ได้ปล่อยให้ใครง่ายๆ นะคะ เพราะว่าตามที่แอดได้คุยกันกับน้องเขานี่ เขากินมาตลอดประมาณนี้นะคะ เขาถึงปล่อยให้คนอื่นเยอะตัว แต่มื้อวานนี่ฮู้แล้วว่าพอล่าสุดเวลาใกล้จะออก เขาก็จะมีตัวเฉพาะของเขา ตัวตัดเฉพาะของเขามานะคะ แม่นบ่ได้เฉพาะปานนั้น เฮาก็ได้แค่ชุดที่มันชัวร์นี่มาก็ได้ เฮามาตัดเอาก็ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอา อันนี้เป็นการส่งข่าวบอกเล่า 90 เรื่องหวยลาวพัฒนานะคะ ถือว่าเป็นการอัปเดตข้อมูลกันเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมที่เข้ามาฟังคลิปนี้ อย่าลืม <coughs> บอกพี่บอกน้องเฮา <coughs> ว่าค่าเฮามีโชคนำกันเนาะค่ะเนาะ แอดอยากให้ท่านผู้ชมได้ อยากให้ท่านผู้ชมถูก อยากให้ถูกแบบตัวเลขไม่เยอะประมาณนี้นะคะ ความหวังของแอดคืออยากให้ทุกคนมีกินมีใช้ มีเงินไปทำบุญทำทานเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้แอดส่งข่าวส่ำนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าแอดจะลงสรุปตัวเลขแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำอีกเทื่อหนึ่ง เทิงลาวเทิงไทย มื้อแลงนี้สิพิจารณาไทย แล้วก็ลงให้ท่านผู้ชมได้ทันเวลาเนาะค่ะเนาะ เอา เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ